ใจบ่าวหน่องคือ 39 ครับ 39 36 นี่คือเลขในใจบ่าวหน่อง หรือ 38 ก็ได้ 38 39 36 นี่คือเลขในใจบ่าวหน่องครับ เลขล่างเน้นๆ เลขล่างเน้นๆ ปิงปองลูกที่ 2 ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม โค้งสุดท้าย ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แนวทางมันก็คือแนวทางเนาะ เดี๋ยวมาไหว้ตาไข่นำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับ บ่แน่ครับ งวดนี้อาจจะถูก 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนตรงๆ ก็เป็นได้ครับผม ก็อยู่ที่โชคและดวงอีกเนาะ ไปไหว้ตาไข่นำกันแล้วก็ไปรับโชคนำกันครับ 16 พฤศจิกายน 68 ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ ไข่เอ้ย มื้อนี้บ่าวหน่องสิจุดธูปขอโชคเด้อ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ขอให้ไอ้ไข่เปิดโชคเปิดดวง ให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้ได้รับโชคไปนำกัน 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆ สาธุ สาธุ คันแข้วเลย ขอเน้นๆ เด้องวดนี้ตาไข่ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ ศรัทธามีบารมีเกิดเนาะ ไอ้ไข่เนาะ ผู้ใดมักเลขไอ้ไข่ก็ซื้อไว้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้ไข่ มื้อนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคงวดที่ 16 พฤศจิกายน 68 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน บ่ต้องเอารวยแฮงกันได้ดอกไอ้ไข่ ขอให้มีกิน มีใช้ อย่าได้ขาดมือ ขอให้ถืกสามตัวตรงๆ ทุกๆ งวดก็พอเด้อไอ้ไข่ สาธุ สาธุ อิติ อิติ กุมาระ ไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะ ลาภา ภวันตุเม สาธุ สาธุ แกล้งเนาะ เฮ็ดหน้าปูดูอยู่ ผู้ใดเขาก็ว่า ไอ้ไข่หน้าคือกันกับบ่าวเนาะ คือกันแฮงว่าซั่น คือกันแหละเนาะ จั่งได้มาอยู่นำกันเนาะ ไอ้ไข่เนาะ เพิ่นว่าหน้าบ่าวหน่องคือไอ้ไข่อยู่นะ ครับ ธูปดอกนี้ขอสามตัวตรงๆ ครับ ธูปที่บ่าวหน่องจุดขอในมื้อนี้ ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 สามตัวท้ายตรงๆ เด้อตาไข่ สาธุ ขอตรงๆ ขอบนตรงๆ ขอล่างตรงๆ เด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองนี่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองครับ เอาสองลูก ขอเน้นเป็นเลขล่าง ขอเน้นเป็นเลขล่าง สองลูกเน้นๆ ครับ เลขปิงปอง ขอเป็นเลขล่างเน้นๆ เด้อไอ้ไข่ สาธุ ปิงปองลูกแรกครับ เน้นๆ เน้นๆ ปิงปองลูกแรก หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3 ปิงปองลูกแรก หมายเลข 3 ครับ 3 หยัง ถ้าผู้ใดมีไว้ในใจ ลองครับ แต่ในใจบ่าวหน่องคือ 39 ครับ 39 36 นี่คือเลขในใจบ่าวหน่อง หรือ 38 ก็ได้ 38 39 36 นี่คือเลขในใจบ่าวหน่องครับ เลขล่างเน้นๆ เลขล่างเน้นๆ ปิงปองลูกที่ 2 ครับ หมายเลข 9 ครับ 39 39 ครับ 39 ครับ เลขในใจ ตรงใจครับ 38 39 36 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ศรัทธามีบารมีเกิดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 โค้งสุดท้ายไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขปิงปอง 39 นะครับ เลขปิงปอง 39 เลขธูปตัวแรกนะครับ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 2 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 2 ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ผู้ใดมักเลขไอ้ไข่ก็ให้ซื้อไว้ติดไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือเลขปิงปองนะครับเนาะ เลขปิงปอง 39 ครับ 39 36 ได้เบิดครับ มักบ่มักกะลองพิจารณาเอา บ่าวหน่องเว้าไว้ว่า เลขมักบ่าวหน่องก็คือ 39 38 แล้วก็ 36 ครับ เลขที่มัก เลขธูปตัวที่แรกหมายเลข 2 เดี๋ยวไปรอชมเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 โค้งสุดท้ายแล้วครับ สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิดครับ นี่ครับ เลขรถ ก็สามารถมาได้อีกนะครับ นี่ยังมาอีก นี่ครับ 189/7 189/17 นี่เลขนี้ก็ออกแล้ว งวดบ่หันเนาะ 98 บ่แน่เลย อาจออกอีกก็ได้ เลขเพื่อนบ้านก็ออกมาแล้ว สามตัวตรงๆ ก็เคยออกมาแล้ว งวดที่แล้วเลขเพื่อนบ้านออก 11 เนาะ 1178 งวดนี้อาจสิออก 17 1718 ก็ได้เด้ 1718 1719 ได้เบิด เลขเพื่อนบ้านลองซื้อเบิ่งเด้อ เพื่อมีโชคเด้อ เพื่อไอ้ไข่ให้โชคเด้อ 17 1718 17 18 19 นี่ ลองเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามไปนำกันครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 9 ครับ 29 29 ครับ เลขปิงปอง 39 เลขปิงปอง 39 เลขธูปสองตัวแรก 29 สาธุ สาธุ โอ้ย เลขงาม เลขตัวที่สาม เลขในใจบ่าวหน่อง ขอเป็นเลข 6 ก็ได้ หรือเป็นเลข 7 ก็ได้นะครับ 6 ก็ได้ 7 ก็ได้ ได้เบิดครับ เลขในใจเด้ ถ้าเลขติด 2 29 296 297 ได้เบิดครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ว่าเลขตัวที่สามสิเป็นอีหยัง ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะครับเนาะ ศรัทธามีบารมีเกิด เลขปิงปอง 39 39 ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามตัวสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เลขปิงปอง 39 เลขปิงปอง 39 นะครับเนาะ สาธุ สาธุ เลขธูปตัวที่สาม โอ้ เลขงามอยู่ครับ แต่ว่าตัวทึบเลยเนาะ เลขธูปตัวที่สาม หมายเลข 4 ครับ 294 ห่วย เลขไล่เลขเรียงเลยเด้นี่ 29 39 49 เรียงกันเลยครับ เลขเรียงเลย 92 93 94 ได้เบิดครับ โอ้ เลขงามเนาะ ไอ้ไข่งวดนี้ ให้ทุกคนได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้าน ได้สมหวังดังปรารถนา ที่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งไอ้ไข่เด้อ งวดนี้ ไอ้ไข่เปิดโชค เปิดดวง เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ให้ทุกคน ที่เพิ่นศรัทธาไอ้ไข่ ให้เพิ่นได้มีโชค ได้มีกิน ได้มีใช้ อย่าได้ขาดมือ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ใครดูคลิปจบคนนั้นจะพบโชคครับ สาธุ สาธุ 294 294 หรือ 264 ก็ได้ 294 ก็อาจสิเป็น บ่าวหน่องบ่แปลเด้อ 994 29 เนาะ 294 หรือสิเป็น 449 ก็ได้ อ่ะ แล้วแต่ทุกคนสิแปลเอา ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี 294 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง หมายเลขปิงปอง 39 ศรัทธามีบารมีเกิด คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ 16 พฤศจิกายน 68 294 39 สวัสดีครับ